จริงหรือไม่ที่รสชาติของอาหารสามารถทำลายสายตาของเราได้ คำถามที่ว่ารสชาติของอาหารแบบไหนที่สามารถทำลายสายตาของเราได้ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่ารสชาติของอาหาร ไม่ได้ส่งผลต่อสายตาโดยตรง วันนี้ไทยจึงรวบรวมรสชาติของอาหารที่ส่งผลต่อสายตามาฝากทุกท่านกันค่ะ รสชาติของอาหารไม่ได้ส่งผลต่อสายตาของเราเลยทีเดียว แต่สิ่งที่ส่งผลต่อสุขภาพของตาเรามากกว่าคือสารอาหารนะคะ สิ่งที่มีอยู่ในสารอาหารเหล่านั้น และปริมาณที่เราทานเข้าไป อาหารที่เราควรระวังได้แก่ 1. อาหารที่มีปริมาณน้ำตาลสูง เพราะการรับประทานสารอาหารที่มีน้ำตาลในปริมาณที่มากเกินไป อาจทำให้เราเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆเกี่ยวกับดวงตาตามมาค่ะ เช่น ภาวะต้อกระจกหรือเบาหวานขึ้นตาค่ะ 2. อาหารที่มีไขมันสูง เพราะในอาหารที่มีไขมันสูง จะไปเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีต่อร่างกายอาจนำไปสู่การเกิดภาวะหลอดเลือดหัวใจตามมาค่ะ และส่งผลต่อการไหลเวียนเลือดไปหล่อเลี้ยงดวงตาได้เช่นกันค่ะ 3. อาหารที่มีโซเดียมสูง การบริโภคโซเดียมในปริมาณที่มากเกินไป อาจทำให้เสี่ยงต่อหลอดเลือดสมอง และอาจส่งผลต่อการมองเห็นได้เช่นกันนะคะ วันนี้ไทยจึงได้รวบรวมสารอาหารที่ช่วยบำรุงสายตามาฝากทุกคนกันค่ะ อาหารที่ช่วยบำรุงสายตาได้แก่ 1. อาหารที่มีวิตามิน A สูง เช่น ผักใบเขียว ฟักทอง และแครอท 2. อาหารที่มีลูทีน และซีแซนทีน ในปริมาณที่สูง เช่น ผักใบเขียวเข้ม และไข่แดง 3. อาหารที่มีโอเมก้า 3 เช่น ปลาทูน่า ปลาแซลมอน และถั่วต่างๆ เห็นไหมคะว่ารสชาติอาหารไม่ได้เป็นตัวกำหนด ว่าจะดีหรือไม่ดีต่อสายตาเรา แต่การเลือกรับประทานอาหารในปริมาณที่พอเหมาะ และรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ เพียงพอต่อร่างกายต้องการ แค่นั้นก็จะช่วยให้ดวงตาเรา มีการมองเห็นที่ดีนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาสายตา หรืออยากมาตรวจวัดสายตา สามารถแวะเข้ามาได้ที่หมอแว่นตาสาขาตลาดพระเงินนะคะ